สวัสดีครับ มื้อนี้ กินข้าวเสร็จก็ออกกำลังกายต้านภัยโควิดครับ ออกจากบ้านบ่ได้ กินข้าวเสร็จออกกำลังกายครับ นี่ครับ ไปชมกันเลยครับ
5 6 7 8 9 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 2 3 4 5 26 27 28 29 30 30โอเค
Okay.
นะครับมีอีกผู้หนึ่งครับเนาะที่เอาสิไปเอ็ดต่อนี่ลูกชายสองคนสิไปเอ็ดต่อครับผม สวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30.
นี่นะครับโควิดไปบ่ได้ก็ได้อยู่แต่บ้านแบบนี้แหละครับผมอยู่แบบชิวๆแบบธรรมดา อยู่บ้านไปใส่บ่ได้ครับผม ก็เบิ่งเอาครับไปใส่บ่ได้ โควิดเริ่มมาหลายกันแล้วก็ต้องอยู่บ้านอย่างเดียวครับผม เบิ่งแต่สิอย่างครับน้ำอ้อมบ้านมันเป็นตาอยู่บ่ ขอบคุณมากครับขอกดไลค์กดติดตามกับ ช่องผมนะครับให้กำลังใจเล็กน้อยก็ได้ดีครับผมให้กำลังใจนะครับผมกับ ลูกหลานๆครูสู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้บ่าวไทยบ้านมากินริมโขงจะมาวันนี้มาเอ็ดทอดไข่ปั่นกินให้เบิ่ง เอ็ดกินแซ่บๆเบิ่งวิธีการเอ็ดแล้วกับบ้านๆธรรมดาเฮานี่แหละครับบ่ได้ไปใส่โควิดเยอะ ครับผม ตามไปเบิ่งครับ ครับมาเบิ่ง เอ็ดไข่แล้วครับตีไข่ละอัน ทอดไข่ครับมันเฮา เบิ่ง ขั้นแรกเราต้องใส่นี่ก่อนนี่ ผงปรุงรส
Okay.
นี่ครับ นี่ใส่หลายๆจึงแซ่บหลาย คู่ครัวรสดี นี่ครับมา สำคัญเลย เบาหวานครับนี่ น้ำตาล ขาดไม่ได้ก็คือ ซอสอะไรเนี่ยนั่นแหละ นี่แม็กกี้ จะเค็มกับเค็มไปหมดนี้ ลองเลย เลยนะ เอามาใส่ หอมก่อนมันก็ได้สักหน่อยก่อน เอาประมาณ ตัวแก๊ส
Okay.
เบิ่งพี่น้อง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  ซาวกัน ยังบ่ฮอด เบิ่งอันนี้หั่น อันน้องสาวเอ็ดได้กินเหลือซะมีแหละโอ้ยมันกินบ่อิ่มผมมาไม่กินบ่แซ่บตัว หน่อยเดียวนึง เลยทอดไข่เพิ่ม ครับ นี่ออกมาละ มาเบิ่งกัน พี่น้อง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  พี่น้องเนาะเอาเอ็ดกินแบบบ้านๆของเรา โอ้เบิ่งเด้ออย่างไรสิแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งติดตามกันไป เอาปิดแก๊สก่อนบัดนี้ เอาละ นะเอาสิมาตักข้าวบาดนี้เนาะ สิแซ่บบ่เนาะข้าวตักข้าวง่ายๆเลย เออ ข้าว ปาดโธ่ ปานภูเขา ครับ มาละ มื้อนี้ครับ อาหารโปรด เต็มๆ เลยผม มีส้มปลาพร้อม มีหยังพร้อม ผมเอ็ดไปมันมา มันมีลูกโดด ไม่เห็นปุ่นอะ คักๆ เลย อันเก่าครับ ของนครพนม ของอุทัย อันเก่านะ เริ่มกันครับ อันนี้ก็ลองชิมนี่ก่อน ลูกโดด แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอา เว้าหลาย หิวละ เบิ่งก่อน
แม่น
นี่ครับผม ครับ มา เอามาซิมไข่เฮาบัดนี้พี่น้อง แซ่บบ่ ราดด้วยน้ำปลาครับผม มา จะแซ่บบ่ น้องสาวเอ็ดให้แนวเดียวนึงเลยเอ็ดเติม มาเบิ่งกัน ลองเบิ่ง ถั่ว แบบ อันนี้เริ่มบอกก่อนนะ บายจะทำก่อน พริก โอ้ หลายโพด มันสิเค็มนี่ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย เค็มสุดละ มึงมาก่อน ส้มปลา หวาน บีเอาเลยนะพี่น้องเนาะ อย่าไปตัดปากมันเนาะ มีดเลย เดี๋ยวปากมันเนาะ ฉีกออกเลย นี่ เหรอ ลืมพี่น้องเลย เราว่ามาฟัง มึงยาเนี่ยพาลูกออกกำลังกายลูกเขาอิ่มแล้วเดี๋ยวแต่พอ จะออกกินเขาอิ่มแล้วพอเขาจะนอนไม่ออกกำลังกายได้เมื่อย พอออกกำลังกายก็ขึ้นซะไป ออกกำลังกายก็ขึ้นในห้องหมดแหละก็แม่หมดแหละ พี่น้องเอ้ย โอ้โห
ป่าตั้งแต่มันใส่ในที่ข้าวเนาะ
จุดจานน่ะพี่น้องเอ้ยครับกันละ โอ้คำนี้คือพูดดูละโอ้ยโหลมมาเนาะ ลมมาเนาะ แล้วมันยังก็เข้าร้านอย่างก็นะมันยังว่าเข้าร้านอย่างก็นะ
บ้านหยัง
มันยังเข้าอย่างก็
เขา เขายัง
ว่าไม่ได้ไหม
ซอสแกง
หืม ไหนวะนะ
อย่างนี้
เขาอย่างก็
ข้าวยัง กินข้าวแล้ว
เขารัดแกง
อ๋อ
เนี่ยก็ เขาได้ไหม
อย่างนี้
เขาอย่างก็เบิ่งได้ไหมพี่น้องลูกชายเบิ่งอยู่เขาอย่างก็ เอาพี่น้อง
ก็จะประตูในพวกกู
อ๋อ
ในเรื่อง โลกจะดูเยอะห้องเนาะ
บวกครับ
แนมคือ
ไป
นี่
น้องสาวเวียน คณะประกอบให้เอ็น สันนี่แหละ ก็บ่อิ่มแล้วก็ใส่เติมว่าหรือมันให้น้องสาวอยู่หรอก เออไปใกล้บ้านให้บ้า
ไอ้กลัวมึงไอ้กลัวมึงไอ้กลัวมึง ไอ้กลัวมึงไอ้กลัว
พี่น้อง ฝึกแล้ว ครับอันนี้โอ้เห็นไหมครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ไอ้ผู้บ่าวในบ้านนี้เด้อพี่น้องเอ้ยคักกินคักอีดีแน่เลยนี่เบิ่งนี่ ให้นครพนมนี่เด้เบิ่งติดตามกันได้เป็นหยังพี่น้อง เบิ่งนี่ แยงมันนครพนม หมูยอนครพนม เออล่ะแปลกมือคืออุทัย
ตลก
มันเป็นแค่นี้ เออติด
เนาะ
มันจิ
เนาะ
ติดเลยดิ
เนาะ เออเนาะ โอ้ย ฮะ เนาะ เอาเนาะเอาเบิ่งตอนนั้นกินจบพี่น้องเด้อมันเป็นจังได เออตาดำเอาไปละ น้ำ เบิด เอาเข้าได้ไหมเว้ยได้จะมีไหน สบาย หน่อย หน่อยเอ้ยเบิดอะไร มื้อหน้าเฮาสิพามากินใหม่กินหยังก็ได้ อย่าลืมพี่น้องเอ้ยกดซับสไครบ์กดติดตาม กดนะ กำลังใจช่องผู้บ่าวไทบ้านหากินริมโขงพรุ่งนี้โควิดบ่ได้ไปถ่ายอยู่พุ่น อีกจักประมาณอาทิตย์หนึ่งผมพาไปถ่ายอยู่ริมโขงไปเบิ่งเพราะว่ามีคนมาชวนเอาปลาตอง สักอาทิตย์หนึ่ง มันจะได้บ่ได้ก็ติดตามผลงานไปครับผมกราบสวัสดีครับผมครับผม